วัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานศิลปะ KWDL ครับ หัวข้องานนำเสนอ โครงงานศิลปะเพื่ออาชีพ วิชาทัศนศิลป์สองรหัสวิชาสสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สองครับ ที่มาคือ โครงงานเสื้อส่งเสริมแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง มัดย้อมเกิดขึ้นจากความต้องการนำเสนอศิลปะ และนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ ผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยเทคนิคการมัดย้อมเป็นวิธีการมัดย้อมผ้าที่มีมาอย่างยาวนาน และเป็นที่นิยมให้หลายวัฒนธรรม ซึ่งในปัจจุบันได้รับความสนใจมากขึ้นในด้านการออกแบบเสื้อผ้าแนวแฟชั่นและสินค้าทำมือสำคัญ หนึ่ง อนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น เทคนิคมัดย้อมเป็นศิลปะที่สะท้อนวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของท้องถิ่น สอง เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์และทักษะฝีมือ เช่น การออกแบบลวดลายและการเลือกสีสำหรับการย้อมผ้าช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ สาม ส่งเสริมแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง การทำเสื้อมัดย้อมสามารถใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ เช่น เปลือกไม้ ใบไม้ หรือดอกไม้ มาใช้ในการย้อมสี วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง ศึกษาอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ฝึกฝนเทคนิคการออกแบบลวดลายและการเลือกสีให้มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ สอง <coughs> พัฒนาทักษะและความคิดสร้างสรรค์ ฝึกฝนเทคนิคการออกแบบลวดลายและการเลือกสีให้ความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ สาม ทดลองใช้สีจากธรรมชาติในการย้อมผ้า ศึกษาและทดลองการใช้สีจากพืชและสมุนไพร เช่น เปลือกไม้ ใบไม้ ดอกไม้ และผลไม้ครับ
กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานชั้นเค ความรู้เกี่ยวกับผ้ามัดย้อม ทักษะกระบวนการมัดย้อม ความคิดสร้างสรรค์ และการออกแบบ ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์ การพัฒนาแนวคิดธุรกิจและตลาด
กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานชั้น ดับเบิลยู ประวัติความเป็นมาของผ้ามัดย้อม เทคนิคและกระบวนการมัดย้อม วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการมัดย้อม การดูแลรักษาผ้ามัดย้อม การนำผ้ามัดย้อมไปใช้ประโยชน์ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และแนวทางแก้ไข การทดลองและพัฒนาเทคนิคใหม่ๆ กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานชั้นดี หนึ่ง สกัดสีจากพืชใส่ขวดบีบ สอง นำเสื้อสีขาวไปซักหรือต้มในน้ำไปมัดยาง สาม นำผ้ามัดแล้วมาหยอดสีสกัด สี่ นำผ้าที่หยอดสีแล้วไปแช่น้ำเกลือ ห้า แล้วนำผ้ามาล้าง สองถึงสาม น้ำ หก นำผ้าไปผึ่งแดด
กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานชั้น แอล การทดลองมัดย้อมผ้าเอง การสังเกตผลลัพธ์ การเชื่อมโยงกับศิลปะ การเชื่อมโยงกับภูมิปัญญาท้องถิ่น การเรียนรู้แบบสืบเสาะและการเรียนรู้แบบร่วมมือในการทำชิ้นงาน